ลราก็เราซาลาเราก็อ่ะช่วยไอจูจอมือร่างอะอาจารมีในงานเลยน้าอันนี้มียกขานเอาอันนี้ซักขานาไอจูมายามเนี้ยรอไอจู่กึยมีในรอไอจูกึยมีในรอเธอไม่ในอ่ะช่วอไอจูอยู่ร่างอะเด็กประเทศเนี้ยรอทะลุเราเธอไม่ในตัวสักก็ลาแต่มาอยู่กันนั่นลูกอาดจมาเมนุมีอยู่กันนั่นลูกนุ่มาตานเนี่ยนุ่มากุมตาน่าไอจูมาจากอยากระลามเอเล่เอโม่ไอเดยกระลามคือเตรียมเมนุมโต อร่อยครับน้ำดื่มธรรมชาติของบ้านห้วยสาลานะครับเรารักป่ารักธรรมชาติครับอนุรักษ์ป่าครับ